เจอดราม่าว่าหิวแสงและถูกแซะหลังจากที่เขื่อนภัทรดนัย เสสุวรรณหนึ่งในนักร้องวง เคโอติก เรื่องที่ไปไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่อิแทวอน ซึ่งเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่โซเชียลส่วนตัว ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแบบละเอียดว่าจากโพสต์ก่อนหน้าเขื่อนขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ อธิบายขยายความเพื่อสร้างความเข้าใจว่า grieving process คืออะไร หน้าตาเป็นแบบไหนสำหรับเขื่อนแล้ว grieving process คือกระบวนการหรือวิธีการไว้ทุกข์ไว้อาลัยหรือการกระทำความเข้าใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียในรูปแบบของการลาจากความสัมพันธ์ การตาย เพื่อน สัตว์เลี้ยง คนที่เราไม่รู้จัก และอื่นๆอีกมากมาย ความสูญเสียเท่ากับความสูญเสีย เปรียบเทียบไม่ได้ว่าอันไหนเจ็บมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน แน่นอนค่ะ grieving process ไม่ใช่คณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นไม่มีสูตรคำนวณตายตัว มนุษย์ทุกคนมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้น grieving process มีระยะเวลา วิธี และการทำความเข้าใจ และความหมายของการไว้อาลัยที่แตกต่างกันนั้น แทนที่เราจะมาบอกว่าแบบไหนถูก แบบไหนผิด เขื่อนเชื่อเหลือเกินว่า เราควรจะทำความเข้าใจว่าทุกคนมีกลไกการป้องกันตัว และ grieving process ที่แตกต่างกันออกไป เช่น รอยนิ้วมือ หรือเส้นผมของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันค่ะสำหรับเขื่อนแล้วประเด็นคือเราควรยอมรับว่าความเจ็บปวดของคนคนนั้นคือเรื่องจริงของเขา และให้พื้นที่ให้เขาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิด เพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้ ขออนุญาตมองย้อนกลับไปที่เขื่อน ในคืนนั้นเขื่อนอยู่ตรงนั้น ภาพที่เห็นมันติดตา และกระทบจิตใจเขื่อนมาก เขื่อนอยู่ตรงนั้นคือทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นมีหลายคำถามขึ้นมาโดยอัตโนมัติในฐานะอาชีพนักจิตบำบัดว่า ใครจะดูแลจิตใจครอบครัวของเขาล่ะ เพื่อนเขา คนที่ผ่านมาแล้วช่วยอะไรไม่ได้ล่ะ มันมีหลายความรู้สึกที่ขึ้นมามากมายนะตอนนั้น กลายเป็นหลังจากนั้นเขื่อนลืมภาพความคิดกับเรื่องที่เกิดไม่ได้จริงๆ กลไกการป้องกันตัว และจิตใจที่เคยทำได้มาตลอด ก็เหมือนจะไม่ได้ผล เขื่อนเลยตัดสินใจใช้ grieving process แบบส่วนตัวของเขื่อน คือถ้าลืมไม่ได้ก็ grieve โดยการไว้อาลัยจำชื่อของพวกเขา เพราะเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเขา ยกเว้นกับชื่ออายุที่ออกมาตามสื่อ อันนี้คือ grieving process ของเขื่อน ตอนนี้บางคนตัดสินไปแล้วว่าเขื่อนหิวแสง และไซเบอร์บูลลี่ในความดิ่งของเขื่อนหนักมากๆ วันนี้เขื่อนเลยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้มาอธิบาย ทั้งทฤษฎี mindset และ grieving process ผ่านประสบการณ์ส่วนตัวของเขื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยค่ะ